สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมาในธีมสีชมพูชมพูสวยสวยหวานหวานเพราะว่าเป็นเดือนแห่งความรัก อีกไม่นานมันวาเลนไทน์ก็มาแล้วค่ะคุณลูกค้าขาอยากไปสวยสง่าเก๋ๆในธีมสีชมพู อยู่ที่บนเรือนร่างเราอย่างนี้นะคะคุณลูกค้า แต่วันนี้หญิงมานำเสนออยู่ที่ผ้าไหมสีสวยกับคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสามตะกอนะคะคุณลูกค้าขาเนื้อแน่นเนื้อดีลายชัดสวยมาก เข้ากับเดือนแห่งความรัก เข้ากับวันวาเลนไทน์นี่ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นสีชมพูชมพูบานเย็นนะคะคุณลูกค้าแต่ว่าเราตัดทอด้วยผ้าไหมสีทองนะคะ แล้วข้างในก็จะเป็นสีแดงค่ะคุณลูกค้าขาเวลาเราเดินเฉิดฉายนะคะคุณลูกค้าขาสีเขาจะสวยมากเด่นมากนะคะ จะดูเป็นลายสามมิติให้คุณลูกค้าเห็นเลยค่ะ ผ้าไหมสามตะกอสวยๆอย่างนี้สำหรับเดือนแห่งความรัก หญิงขายปกติหญิงขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับคุณลูกค้าพิเศษเลยค่ะ หญิงขายในเดือนแห่งความรักแบบนี้เพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเคอรี่ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ งานไหมลายชัดๆนะคะสามตะกอ เส้นด้ายไหมแน่นๆหนาๆใหญ่ๆ ได้เนื้อผ้าไหมเพิ่มขึ้น รีบโทรมาหาหญิงนะคะ คุณลูกค้าขาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด หญิงก็ลืมบอกคุณลูกค้าไปว่าเป็นผ้าไหมตัดเรียบร้อยสำเร็จรูปนะคะ ซับในให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะ แล้วก็อัดผ้ากาวให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ก็คือราคาอย่างที่หญิงบอกนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าใส่ได้เลยค่ะ ยังไงนะคะ หญิงมีบริการเก็บเงินปลายทาง โทรมาหาหญิงนะคะ คุณลูกค้าขาที่ที่หญิงให้ไป หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ